เรากำลังจะไปร้านอาหารญี่ปุ่นที่ราคาไม่แพงครับ ในละแวกสมุทรสาครตามไปดูกันเลยยูฮู
จุดสังเกตคือเลยปตทซอยวัดพันท้ายมาหน่อย ก็รอเลี้ยวซ้ายได้เลยครับ ตามทางมาเรื่อยๆ ร้านจะอยู่ทางขวามือครับผม
ถึงแล้ว นี่ฮะ ที่ผมบอกครับ แจ๋วอะ นี่ครับ โอ้โห น่ารักจริงๆโคตรสวยเลยนะครับ เอกลักษณ์ชัดมากครับ เหมาะกับการที่ถ่าย เอ วี เอ้ย ไม่ใช่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะ เอ้ย โอ้โห เรามาเจอกับเจ้าของร้านครับ หรือว่าที่รู้จักกันครับบาสซิกายะครับ แต่เขาผันตัวเองมาจากพระเอก เอ วี ฮะ มาเปิดร้านอาหารนะ <laughs> ใช่ปะ
เท่าไหร่ครับสักสี่ได้ไหม
สี่อะไรสี่พันไอ้สัตว์ถุย
อันนี้คือ